หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเลือกไม่ถูกจะมา present เรื่อง 3G สมาชิกมีดังนี้ค่ะ นางสาววิรันดากวนกิจค่ะ
นางสาวเหมือนฝัน ภู่ประสมค่ะ นางสาวนันวดี เสถียร
นายภานุพงศ์ มีมาก
นายวิรุต สุขกิจครับ เทคโนโลยี 3G ครับ หรือเป็นเทคโนโลยีสื่อสารยุคที่ 3 ครับ อุปกรณ์การสื่อสารยุคที่ 3 นั้นจะเป็นอุปกรณ์ที่ผสมผสานการนำเสนอข้อมูลและเทคโนโลยีในปัจจุบันเข้าด้วยกัน เช่น PDA โทรศัพท์มือถือ Walkman กล้องถ่ายรูป และอินเทอร์เน็ต 3G เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาต่อเนื่องจากยุคที่ 2 และ 2.5 ซึ่งเป็นยุคที่มีการให้บริการระบบเสียงและส่งข้อมูลในขั้นต้น ทั้งยังมีข้อจำกัดอยู่มาก การพัฒนาของ 3G ทำให้เกิดการใช้บริการมัลติมีเดียและส่งผ่านข้อมูลในระบบไร้สายด้วยอัตราความเร็วสูงขึ้น
จุดเริ่มต้นของเทคโนโลยี 3G นะครับ มาตรฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่ยุคที่ 3 เป็นเทคโนโลยียุคถัดมาจากการเปิดให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ยุคที่ 2 หรือ 2G ซึ่งประสบความสำเร็จในการสร้างมูลค่าทางธุรกิจสื่อสารไร้สายอย่างมหาศาลนับตั้งแต่พ.ศ. 2537 เป็นต้น มาในยุคของโทรศัพท์เคลื่อนที่ 2G มีมาตรฐานที่สำคัญที่มีการนิยมใช้งานอยู่ทั่วโลก 2 มาตรฐาน กล่าวคือมาตรฐาน GSM อันเป็นมาตรฐานของกลุ่มสถานภาพยุโรป ปัจจุบันมีส่วนแบ่งทางการตลาดทั่วโลกสูงที่สุด และมาตรฐาน CDMA อันเป็นมาตรฐานจากสหรัฐอเมริกา ส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นอันดับที่ 2 จุดมุ่งหมายของการพัฒนามาตรฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่ 2G ขึ้น ก็เพื่อตอบสนองความต้องการใช้งานระบบสื่อสารไร้สายส่วนบุคคลในลักษณะไร้พรมแดน
ไม่ว่าจะเป็นบริการส่งข้อความแบบสั้น SMS และการเริ่มต้นของยุคสื่อสารข้อมูลผ่านเครื่องลูกข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นครั้งแรกโดยมาตรฐาน GSM และ CDMA ตอบสนองความต้องการสื่อสารข้อมูลด้วยอัตราเร็วสูงสุด 9,600 บิตต่อวินาที ซึ่งถือว่าเพียงพอเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราเร็วของการสื่อสารผ่านโมเด็มในเครือข่ายโทรศัพท์พื้นฐานเมื่อ 10 กว่าปีก่อน ทำให้โลกมาตรฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่ 2G สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการทั่วโลกอย่างมหาศาลก่อให้เกิด เปิดสัมปทานและ ซึ่งปัจจัยดังกล่าว นอกจากจะมีผลทำให้เกิดการเพิ่มจำนวนของผู้ใช้บริการอย่างก้าวกระโดดแล้ว ในขณะเดียวกันยังสร้างผลกระทบต่อรายได้ โดยเฉลี่ยต่อหมายเลข ของผู้ใช้บริการเครือข่ายอันเนื่องมาจากการกลยุทธ์การแข่งขันด้านราคา ยิ่งเมื่อมีการเปิดตัวบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบพร้อมใช้ ตั้งแต่พ.ศ. 2540 เป็นต้นมา ก็ทำให้เกิดการ ลดถอยของ ARPU ลงอย่างต่อเนื่องพร้อมกับปัญหาผู้ใช้บริการย้ายค่ายที่รุนแรงขึ้น เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในตราสินค้าและยังเป็นการสร้างรายได้เพิ่มเพื่อชดเชย เนื่องจากปรากฏการณ์อิ่มตัวของบริการสื่อสารด้วยเสียง ผู้ประกอบการในธุรกิจโทรศัพท์เคลื่อนไหวทั่วโลกจึงมีความเห็นตรงกันที่จะสร้างบริการ สื่อสารไร้รูปแบบใหม่ๆขึ้น โดยพัฒนาเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ 2G ที่เปิดใช้งานอยู่ให้มี ศักยภาพเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับบริการสื่อสารข้อมูลแบบที่มิใช่เสียง พร้อมกับการวางแผนธุรกิจ ทางวิศวกรรม การตลาด และแผนการลงทุน
คุณสมบัติหลักของ 3G คือมีการเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายของ 3G ตลอดเวลาที่เราเปิดเครื่องโทรศัพท์ นั่นคือไม่จำเป็นต้องต่อโทรศัพท์เข้าเครือข่ายทุกครั้งเมื่อใช้บริการรับส่งข้อมูล ซึ่งการเสียค่าบริการแบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อมีการเรียกใช้ข้อมูลผ่านเครือข่ายเท่านั้น โดยจะต่างจากระบบทั่วไปที่จะเสียค่าบริการตั้งแต่เราล็อกอินเข้าในระบบเครือข่ายอุปกรณ์สื่อสาร ไร้สายระบบ 3G สำหรับ 3G อุปกรณ์สื่อสารไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในโทรศัพท์เท่านั้น แต่ยังปรากฏอยู่ในรูปแบบของอุปกรณ์สื่อสารอื่นๆ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ